สวัสดีท่านผู้ชม channel ชุมทางหาดใหญ่ Station ด้วยนะครับผม ก็ขณะนี้เนี่ยแอดมินก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่อีกแล้วนะครับ รถจักรที่เห็นอยู่หน้าแอดมินเนี่ยเป็นรถจักร จี อี เค หมายเลข สี่ศูนย์สองเจ็ด นะครับ เป็นรถจักรสับเปลี่ยนในย่านสถานีชุมทางหาดใหญ่ ส่วนรถจักรอีกคันเนี่ยเป็นรถจักร คิว เอส วาย นะครับผมหมายเลข ห้าสองสองเก้า ที่เพิ่งจะทำขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดศูนย์แปด ต้นทางจากสถานีปาดังเบซามาไปทางที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็สถานีชุมทางหาดใหญ่เนี่ยเป็นสถานีที่ใหญ่อันดับหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายใต้เลยนะครับ และเป็นสถานีที่และเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถหลายๆขบวนนะครับ เช่นขบวนสินค้าขบวนรถด่วนและขบวนรถท้องถิ่นนะครับ ก็สถานีชุมทางหาดใหญ่เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะมีขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะนำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่ในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ขบวนรถด้านหลังเนี่ยมีขบวนรถโดยสารขบวนที่เก้าห้าศูนย์นะครับต้นทางจากสถานีปะดังเบซาไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ทำขบวนโดย จี เอ สี่ห้าสามหนึ่งครับ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะโปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
มีขบวนด้าน และรถจักร จี เอ ด้านหลังนะครับอ๋อไม่ใช่ขบวนเก้าห้าศูนย์นะเป็นรถจักรดีเซลเปล่า สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนา ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่มีรถจักรอุลตร้าแมนนะครับ มารอนำขบวนหนึ่งเจ็ดสอง ครับผม อุลตร้าแมนวิ่งคู่กับขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ อุลตร้าแมนห้าสองสี่สองนะครับ ก็มาดูรถจักร คิว เอส วาย กันหน่อยนะครับ อืม มาตรงจังหวะพอดีเลยนะครับ ก็รถจักร คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสี่สองนะครับ ระบบท่อลมเนี่ยเป็นระบบลมอัดนะครับ มีอยู่ประมาณหกท่อลมนะครับ รถจักร คิว เอส วาย เนี่ยเป็นรถจักรที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จำนวนทั้งหมดห้าสิบคันนะครับ เอามาทดแทนรถจักรรุ่นเก่าๆ เช่นรถจักร จี อี และรถจักร จี อี เค ครับ ก็จะแบ่งเป็นสามล็อตนะครับ ล็อตแรกเนี่ยจำนวนยี่สิบคัน ตั้งแต่หมายเลข ห้าสองศูนย์หนึ่งถึงห้าสองสองศูนย์นะครับ ส่วนล็อตที่สองเนี่ยจำนวน สิบห้าคันนะครับ ตั้งแต่หมายเลข ห้าสองสองหนึ่งถึงห้าสองสามห้านะครับ ส่วนล็อตสุดท้ายเนี่ยล็อตที่สามจำนวนสิบห้าคัน ตั้งแต่หมายเลขห้าสองสามหกถึงห้าสองห้าศูนย์นะครับ ก็ห้าสองสี่สองเนี่ยก็อยู่ในล็อตที่สามนะครับ ก็มาชมข้างๆหน่อยนะครับ ก็รถจักร คิว เอส วาย เนี่ยใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ นี่ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ บรรจุ สี่พันห้าร้อย ลิตรนะครับ ก็วิ่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป็นรถจักรที่ก็แรงอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำรถ โดยสารที่ยาวๆได้แบบชิวๆเลยครับ ก็จอดอยู่ใน ชานชาลาทางที่สองนะครับรอขบวนหนึ่งเจ็ดสองเข้าสถานีชุมทางหาดใหญ่ ก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วยนะครับ ไว้บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ขบวนรถวิ่งอยู่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับรถ โบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศก็ได้ติดเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็จะรอลงเทียบ ในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับหลังจากขบวนหนึ่งจุดสอง ก็รถนอนประเภทนี้นะเป็นรถนอน ซี เอ็น อาร์ นะครับ นำเข้ามาจากประเทศจีนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าคัน ก็ให้บริการสี่เส้นทางนะครับก็จะเป็นสายใต้สายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนืออีกสี่ขบวนนะครับ ก็สายใต้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นขบวนสามสิบเอ็ด และขบวนสามสิบสองนะครับ ก็ต้นทางเนี่ยตั้งแต่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับแล้วก็จะทำขบวนกลับจากสถานีชุมทางหาดใหญ่จนถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนสายเหนือเนี่ยก็จะเป็นขบวนเก้าขบวนสิบนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ และกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนสายตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะเป็นขบวนยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ตั้งแต่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีอุบลราชธานีและทำขบวนกลับจากสถานีอุบลราชธานีจนถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วน สองขบวนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นขบวนยี่สิบห้าและขบวนยี่สิบหกนะครับ ตั้งแต่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงสถานีหนองคายและทำขบวนกลับจากสถานีหนองคายจนถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็หนึ่งขบวนเนี่ยกลับเป็น ก็หนึ่งขบวนเนี่ยจำนวนสิบสามตู้นะครับตั้งแต่ตู้ปั่นไฟจนถึง ตู้สุดท้ายนะครับ ก็แต่ละขบวนเนี่ยก็จะเป็น ตู้ปั่นไฟและตู้นอนปรับอากาศชั้นที่สองนะครับ และตู้สำหรับคนพิการและตู้เสบียงนะครับส่วนตู้สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตู้นอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็จอดอยู่ในย่านสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็จะรอลงเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะมีขบวนรถเร็วขบวนหนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางจากสถานี สุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ รอติดตามรับชมได้เลยครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่ในชานชาลาทางที่หนึ่ง วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักรฮิตาชิอีกแล้วนะครับ ฮิตาชิ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยูเซนอะไร ก็ค่อยๆไหลเข้ามานะครับ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะ
ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวยกรุก
ทำขบวน โอ้รถนอนสามคันเลยนะครับ
ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
รถนอนสามคันนะครับวันนี้ ก็เอามาทดแทนรถจากขอไปครับเอามาทดแทนรถนอนพัดลมนะครับ ก็เที่ยววันนี้เนี่ยไม่มีรถนอนพัดลมนะครับ ก็เลยเอารถนอนสามคันมาแทนนะครับ นี่ครับ เข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ขอขอรอโบกมือโบกมือทักทายนะครับ ก็ขบวนทักษิณารัฐที่สามสิบสองก็ได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วนะครับ เพื่อจะรอลงเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง การโดยสารก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ก็วันนี้ไม่มีเสริมตู้นะครับที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ หนึ่งจุดสองท้ายดีครับ สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัฐขบวนที่สามสิบสองก็ได้ถอยเข้ามาแล้วนะครับ ถอยเข้ามาในชานชาลาทางที่หนึ่ง เพื่อจะรอทำขบวนออกนะครับ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งนะครับเป็นห้องส่วนตัวจำนวนสิบสามห้อง คันที่สองเนี่ยก็จะเป็นรถบนทจุดปนะครับ รถโบกี้นั่งและนอนชั้น ชั้นที่สองปรับอากาศนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบมากๆนะครับ ก็มาดูหน่อยนะครับ จะออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็จะถึงสถานีพัทลุงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ ถอยเข้ามานะครับ ประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ แบบกดปุ่ม แล้วก็จะมีจอแสดงต้นทางและปลายทางด้วยนะครับเลขขบวน
โปรดทราบค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถพิเศษทักษิณวัฒน์ขบวนที่สามสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทาง HAT YAI ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะโปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะ
ก็มาดูรถแคร่สินค้าสักหน่อยนะครับ ก็คาดการจะเป็นขบวนเจ็ดหกแปดนะครับ ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางทุ่งสง นี่เป็นรถ แคร่ของประเทศมาเลเซียนะครับ เค ที เอ็ม ยาวไปจนถึงสุดนู่นเลยนะครับ ก็รถแคร่ของมาเลเซียเนี่ยก็วิ่งความเร็วสูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะรอทำขบวนออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ หัวรถจักรก็ยัง ไม่มานะครับ ก็คาดการณ์น่าจะใช้เป็นหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับ หัวรถจักรก็ได้ออกจากโรงรถจักรแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับรถจักร คิว เอส วาย ก็กำลังจะต่อขบวนเข้ากับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ รถจักร คิว เอส วาย รถที่สองนะครับ ค่อยๆไหลเข้ามา ค่อยๆไหลเข้ามานะครับ ก็มาดูตัวรถจักรกับขบวนหน่อยนะครับ โอ้สีเข้ากันมากเลยครับ มีการปล่อยลมเล็กน้อยครับ ขบวน ทักษิณารัฐเที่ยววันนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าตั๋วก็น่าจะเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วง ปิดเทอมนะครับ ผู้โดยสารก็ ค่อนข้างที่จะเดินทางเยอะนะครับ จอดรอเวลาออกอยู่นะครับ ก็ฝนก็กำลังจะมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปวันนี้เนี่ยแอดมินเนี่ยจะเปียกหรือเปล่านะครับ ครับโอ้โหรถจักรสวยมากๆครับ ก็รถจักร คิว เอส วาย เนี่ยก็ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับขบวนรถโดยสาร ส่วนขบวนรถสินค้าเนี่ยก็ทำความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าเร็วและแรงมากๆครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่เก้าห้าศูนย์ ต้นทางจากสถานีประดังเบซาปลายทางสถานีชุมทาง HAT YAI กำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทาง HAT YAI ในชานชาลาทางที่ห้านะครับ เป็นสถานีปลายทาง ขบวนโดยฮิตาชิสี่ห้าสองศูนย์ครับ เป็นรถจักรเดิมนะครับที่ทำขบวนเก้าสี่เก้า เที่ยวกลับเนี่ยผู้โดยสารค่อนข้างจะ น้อยลงนะครับ
โปรดทราบค่ะสำหรับขบวนที่เข้าเทียบในชานชาลาที่ห้าเป็นขบวนพิเศษโดยสารขบวนที่เก้าห้าศูนย์เดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีกาลเทศาปลายทางสถานีชุมทาง
รถจักรฮิตาชินะครับสี่ห้าสองศูนย์ ก็ทำขบวนเสร็จก็ทำการนำรถจักรกลับเข้าโรงรถจักรหาดใหญ่นะครับ เพื่อจะทำขบวนต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ วิ่งมาแล้วครับ ครับ เร่งเครื่องมาแล้วครับ เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ตัวเลขบอกจำนวนเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้เหลือเชื้อเพลิงอยู่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ ก็เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีนะครับก่อนที่ขบวนสามสิบสองจะออก ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าขบวนสี่สี่ห้าจะถึงก่อนหรือขบวนสามสิบสองจะออกก่อนนะครับ ครับ ก็มีถังโรยทรายด้วยนะครับ แซนด์บ็อกนะครับถังโรยทราย ก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เมื่อเกิดอาการล้อดิ้นนะครับ ส่วนมากก็รถไฟ จะล้อดิ้นในตอนภูเขานะครับ ครับมันก็จะมี ท่อนะครับปล่อยทรายออกมาตรงล้อ เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานให้กับรถจักรนะครับ คิว เอ็กซ์ วาย ครับห้าสองสองเก้า นี่ก็จะเป็น สภาพการโดยสารนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็มืดฝนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแอดมินจะได้ออกไปถ่ายหรือเปล่านะครับ เหลือห้านาทีสุดท้ายนะครับ
จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุงเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนบางครั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะ ทางสถานีชุมทาง HAT YAI ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป